รักลูกไม่เท่ากัน ในซอยเล็กๆ ของชุมชนคนทำงาน มีบ้านหลังหนึ่งที่ใครผ่านก็เห็นภาพคุ้นตา แม่จูงมือลูกชายคนโตเดินเคียงข้างกัน ส่วนเด็กชายคนน้อยเดินตามหลังห่างๆ เหมือนคนที่ไม่มีใครคิดถึงว่าจะเดินด้วย ทั้งที่ในใจเขาอยากเดินข้างแม่มากกว่าใคร ลูกชายคนโตนัทเกิดมาพร้อมความหวังของบ้าน พ่อแม่ทุ่มหมดหน้าตักเพื่อให้เขาเป็นอนาคตที่ดีที่สุด ทั้งของใหม่ ทั้งโอกาส ทั้งคำชมที่ทำให้เขาเชื่อว่าตัวเองพิเศษกว่าคนอื่นเสมอ ส่วนภูมิ น้องชาย กลับเติบโตมากับคำพูดที่กดทับหัวใจว่า แกมันไม่เก่งเหมือนพี่ เวลามีงานโรงเรียน นัทจะมีพ่อแม่เชียร์อยู่แถวหน้า มีภาพถ่ายสวยๆ ลงโซเชียล ให้ญาติเข้ามากดไลค์ แต่เวลามีงานของภูมิ แม่บอกว่าเหนื่อย พ่อบอกว่าไม่ว่าง เด็กน้อยจึงนั่งกินข้าวหลังเวที มองถ้วยรางวัลเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ มันเป็นวันหนึ่งที่ทำให้เขาเข้าใจว่า ความพยายามของเด็กบางคน ไม่พอให้เอาไปอวดใคร โตขึ้น ความต่างกลับยิ่งชัดเจน นัทได้โทรศัพท์ใหม่ รองเท้าใหม่ โตอ่านหนังสือราคาแพง ส่วนภูมิได้แต่ของเก่าที่เหลือใช้ แต่ถ้าถามว่าใครทำงานบ้านมากกว่ากัน คำตอบคือภูมิ เขาล้างจานทุกวัน ช่วยพ่อซ่อมของ หุงข้าว ทำงานที่เด็กวัยเดียวกันไม่ควรต้องทำมากขนาดนั้น แต่สิ่งที่เขาทำกลับไม่เคยเป็นสิ่งที่พ่อแม่พูดถึง จนวันหนึ่ง นัทที่ถูกคาดหวังมาตลอดทำผิดพลาดครั้งใหญ่ พ่อแม่ร้องไห้ บ้านแทบพังเพราะความผิดนี้ ไม่มีใครคิดว่าลูกที่ถูกยกย่องมาตลอด จะทำเรื่องร้ายแรงได้ขนาดนี้ และในวันที่บ้านต้องการใครสักคน กลับเป็นภูมิที่ลุกขึ้นจัดการทุกอย่าง ทั้งติดต่อครู ช่วยหาทางออก ทำงานพิเศษเพิ่มเพื่อหาเงินก้อนที่ต้องใช้ เขาทำทุกอย่างอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพราะหวังให้ใครรัก แต่เพราะเขาไม่อยากเห็นครอบครัวแตกสลาย แม่มองลูกชายที่ถูกละเลยมาตลอดเดินเข้าออกบ้านด้วยความเหนื่อยล้า เธอเพิ่งรู้สึกว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่เคยถามเลยว่า ลูกเหนื่อยไหม ภูมิยิ้มบางๆ และตอบว่า เหนื่อยครับ แต่ผมทำได้ คืนนั้น แม่เดินกลับเข้าห้องด้วยหัวใจหนักอึ่ง เธอรู้ว่าความรักที่ให้ไม่เท่ากัน ไม่ได้ทำร้ายแค่คนที่ถูกมองข้าม แต่ทำร้ายลูกที่ถูกคาดหวังเกินตัวเช่นกัน เวลาผ่านไป นัทค่อยๆ ตั้งหลักใหม่ได้ เพราะครอบครัวช่วยกัน แต่ภูมิกลับกลายเป็นเสาหลักของบ้านในทุกความหมาย โดยไม่ต้องการคำชมใดๆ และในคืนหนึ่ง แม่พูดประโยคที่ไม่เคยคิดจะพูดมาก่อนว่า แม่ขอโทษนะภูมิ แม่รักลูกไม่เท่ากันมานานมาก ภูมิไม่ตอบอะไรนอกจากยิ้ม ไม่ใช่เพราะหมดความเจ็บ แต่เพราะเขาเลือกที่จะไม่ส่งต่อความเจ็บนั้นให้ลูกของเขาในอนาคต เขาสัญญากับตัวเองว่า ความรักที่ไม่เท่ากัน จะจบลงที่รุ่นเขาเท่านั้น และจะไม่มีเด็กคนไหนที่โตมากับความรู้สึกเดียวกับที่เขาเคยเจออีก นี่ไม่ได้เป็นเรื่องสวยงาม แต่เป็นความจริงของหลายครอบครัวในสังคม ที่รักลูกตามความคาดหวัง มากกว่ารักลูกตามหัวใจ และสุดท้าย เด็กที่ถูกละเลยนี่แหละ ที่เติบโตขึ้นมาด้วยหัวใจเข้มแข็งที่สุด แม้ไม่เคยเป็นลูกรักของใครเลยก็ตาม